โอ้ ทำอะไรพ่อ
นี่ไถนา
โอ้ฮะ
ดันที่นา จุดคนา
ปรับพื้นที่นะ
รับพื้นที่
โอ้ขับเองเลยวะ
ขับเอง
โอ
ขับ้เองเลย
เก่งแท้
ขับไปเรื่อย
ฮะ
ขับไปเรื่อย
ทำไมต้องปรับด้วยตรงนี้
ก็มันสูงแล้วทางนู้น
ฮะ
สูง
สูง
สูง ทางนู้นว่าจะฝังหลัก
อันนี้ปลูกอะไรนี่
รับปลูกไร
ฮะ
รับปลูกอะไรเลย
เนี่ย
ไฟให้ฟางเน่า
นี่น้ำอะไรสเมิร์ดเหรอ โอ้โซลาร์เซลล์
โซลาร์เซลล์
โอ้ อะไรนั่นนะ นู่น
ไหน
นู่นนะ
ต้นน้ำเหรอ
เอาน้ำไปนู่นเหรอปลูกหญ้าป่ะ
อ๋อรับปลูก มาคนเดียวป่ะ
มาคนเดียว
นี่ดันขึ้นตรงนี้
ฮะ
ดันไปตรงนี้ เห็นแล้ว
วันนี้มันไหลตลอดเลยบ่
ไหลตลอดเนาะถึง
หรือว่าเรา
17
ฮะ
ถึง17
แล้วเราปิดสวิตช์ได้ไหม
ปิดเองเลย
ฮะ
ปิดเอง
อ๋อมันปิดเองเลย
ปิดเองเปิดเอง
17 นาฬิกา 17 นาฬิกาปิดเลย
17ปิด8ก็ทำงาน
18เอ้ย8 ทำงานเลย
8 ทำงาน8ทำงาน
ทำงานทั้งวันเลยนะ
ทั้งวันเลย
เอาแล้วน้ำมันไหลไปไหนหมดนี่อยู่สระบ่
นู่น ไปนู่น
เหรอ
นามันดูดหมด แล้วจะเปิดลงสระแล้ว
อ๋อ อืม
เปิดให้มันแห้งแล้วก็ไถ
อืม
ไถเสร็จแล้วก็ ตากแดดก็ หว่าน
นี่อู้น้ำดีมากเลยตรงนี้เจาะกี่เมตรนี่ ดูดิ
30 กว่า
ฮะ
30อะไร
30
37บ่
อู้ไหลดีมากเลย ไป ดันเลย <laughs> โชว์หน่อยโชว์ฝีมือหน่อย
เดี๋ยวว่าจะไปดันของนี้
ฮะ
ดันสองสามใบนี่จะเสร็จแล้วเนี่ย น้ำไปเติมเลย
ฮะเป็นไรน้ำแห้งป่ะ
เดี๋ยวจะเติมมัน
อู้
ทนหรอก กินไม่ทนหรอก
แล้วสระน้ำเต็มไหมน่ะ
ไม่เต็ม ก็ตากไว้ มีน้ำนิด ตากให้ก่อนรู้มัน พังเยอะ ไม่พัง
น้ำแห้งหรือเปล่า เจอฝุ่นแบบนี้ก็ร้อนตัว ปิดฝาก่อนปิดฝาก่อน นี่มือฉมังนะนี่มืออาชีพ สมัยบุกเบิกที่นานี่ สมัยนั้นขับ แรกๆขับ M9000 นะ M9000 ตอนนั้นผมก็ ขับกับพ่อนะ ขับกับพ่อ จนซื้อที่ได้ที่หนึ่งนะ1 ไร่ตอนนั้น ไร่ละ30,000ซื้อ30,000ขายได้400,000อยู่บ้านนอกก็นี่แหละต้องทำสวนทำไร่ทำนานี่แหละนะครับถึงจะอยู่รอด ไปดูสระหน่อยสิ อู้นี่น้ำเต็มเลย อู้ ทำนาปรังได้เลยเนี่ย โอ้ นกอะไรวะเนี่ย น่าจะรอน้ำฝน นี่ ทำนาปรังได้เลยเนี่ย ไหลทั้งวันเลย60เท่าไหร่แล้วพ่อเนี่ยผมน่าจะ68หรือเปล่าอายุ สมัยนู้นก็ ปรับที่นานะชั่วโมงละ800นะ สมัยนู้น หลายปีมาแล้ว800ทุกวันนี้น่าจะ ไม่ถึงนะน่าจะ600โอ้ยฝุ่นตลบเลย ไม่คลุมไม่อะไรเลย ทนจริงนะยันมาเนี่ยโอ้เครื่องนี่ยังไม่ได้ทำเลยนะนี่ ไม่รู้กี่ปีแล้ว ถ่ายให้ชมครับสำหรับใครที่คิดถึงเจ้ายันมานะครับ อยู่บ้านไม่เป็นนะ ทำแต่งานนะ ลุยอย่างเดียว อยู่บ้านมันเหงา มาเฝ้านาดีกว่า นาตรงนี้ก็ประมาณ14ไร่ครับ จำได้ว่าตอนผมเด็กๆตรงนี้ท่วมหมดเลย น้ำท่วม ท่วมในข้าวเสียหายหมดเลยครับตอนนั้นเพิ่งจะเกี่ยวเสร็จ ฝนก็นำท่วมหมดเลยครับ นี่ คลิปนี้ก็ฝากบอกรัฐบาลด้วยนะปีหน้าปีนี้ขอให้ข้าวราคาดีหน่อยนะ <laughs> เห็นไหมนี่ลงทุนขนาดไหนเนี่ย ลงทุนเยอะครับ ค่าไถค่าหว่านค่าเกี่ยวนะครับ ค่าขนไป ขายอีกนะ ขอสัก20 บาทนะ อ่ะประมาณนี้ครับ ไปแล้วเด้อ ไปแล้ว ผมมาเลือกไอ้อบจ.ครับ เจอกันใหม่ครับสวัสดีครับ แจ๋วเลยครับมีโซลาร์เซลล์ ไหลตลอด